เปาบุ้นจิ้น ตอนคู่แฝดใจเพชร แทร็กที่ 4 จันเจ้าคลาดกับบุคคลที่ต้องสงสัย จึงย้อนกลับไปยังโรงเตี๊ยมสอบถามรายละเอียดของคนผู้นี้จากผู้รับใช้ ค่อยทราบว่า บุคคลผู้นี้มาถามหาซินเมียนเจิน จึงกลับไปรายงานต่อเปาบุ้นจิ้น และที่ปรึกษากงซุนที่จวนเจ้าเมือง ที่ปรึกษากงซุนคาดเดาว่า คนร้ายคิดขุดรากถอนโคน เปาบุ้นจิ้นแย้งไปว่านางไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุใหญ่ต้องตามฆ่าด้วยอีกประการซินหงหยวนแม้เคยรับราชการแต่ก็ปลดเกษียณแล้วฐานะใช่ว่าจะร่ำรวยมีสมบัติให้ช่วงชิงการตายของเขาต้องสืบเนื่องจากสาเหตุอื่นอีก จันเจ้าคิดใช้ซินเมียนเจินเป็นเหยื่อล่อฆาตกรร้ายมาติดกับ แต่เปาบุ้นจิ้นไม่เห็นด้วย ทั้งนี้เพราะซินเมียนเจินเพิ่งสูญเสียบิดา ไม่อาจให้นางเผชิญเหตุร้าย สมควรเชื้อเชิญนางมาสนทนาที่จวนแทน และให้จันเจ้านำกำลังไปซุ่มรอคนร้ายที่โรงเตี๊ยม วิการกราย คนยามประจำโรงเตี๊ยมเยี่ยไหลเพิ่งเคาะประตูบอกโมงยามพลันปรากฏบุคคลราตรีผู้หนึ่งลอยตัวลงจากหลังคาตึกสะบัดดาบวูบหนึ่งก็ฟันแขนคนยามเป็นบาดแผล บุคคลราตรีผู้นี้คาดคั้นให้คนยามที่บาดเจ็บ ร้องขอความช่วยเหลือ คนยามจึงร่ำร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วยเสียงร้องชักนำจันเจ้าและพวกออกจากห้องพักโรงเตี๊ยม เร่งรุดมายังที่เกิดเหตุบุคคลราตรีก็ฉวยโอกาสบุกขึ้นห้องพักโรงเตี๊ยม คนผู้นี้ย่อมเป็นแฝดพี่ซันเจิ้นเขาค้นหาห้องพักเทียนไม่พบเห็นซินเมียนเจิน ฉุกคิดว่านางคงถูกจันเจ้านำพาไปยังศาลไคฟงแล้วพ่อบ้านตระกูลซินยังพักอยู่ในห้องจึงเผชิญกับผู้บุกรุกถูกซันเจิ้นสังหารในดาบเดียว ซินเมียนเจินเข้าพบเปาบุ้นจิ้น บอกเล่าเหตุการณ์ที่ซันผิงได้รับการช่วยเหลือจุนเจือจากบิดานาง เปาบุ้นจิ้นเห็นว่าซันผิงไม่ใช่คนชั่วร้ายอำมหิตหากแม้นมีบุคคลอีกคนหนึ่งที่หน้าตาคลับคลายเหตุใดคนหนึ่งเป็นคนดีอีกคนหนึ่งกลับประพฤติชั่ว เปาบุ้นจิ้นดูออกว่า ซันผิงมีน้ำใจต่อซินเมียนเจิน จึงมอบขลุ่ยไม้ไผ่ที่วันนั้นทิ้งอยู่กลางศาลให้แก่นางขอให้นางไปพบประสานสนทนากับซันผิงอาจช่วยให้คดีรายนี้มีความกระจ่างกว่าเดิมการมาของซินเมียนเจินอยู่เหนือความคาดหมายของซันผิงนักซินเมียนเจินยืนอยู่หน้าประตูห้องคุมขังมองดูสภาพซันผิงตัดพ้อตำหนิว่าท่านดูสารรูปตัวเองช่างไม่สมควรแส่หาเรื่องราวใส่ตัวจริงๆข้าทรยศต่อตระกูลซินพระคุณนี้ได้แต่ตอบแทนในชาติหน้าแล้วหากท่านไม่บ่งบอกความจริงจึงเท่ากับทรยศเนรคุณต่อบิดาข้าไม่มีความจริงข้าพร้อมยอมตายตอนนี้เพียงขอตายเท่านั้น ซินเมียนเจินกล่าวด้วยความคับแค้นใจว่าท่านตายแล้วหมดสิ้นเรื่องราวแต่ฆาตกรยังลอยนวลอย่างนั้นจะให้ข้ามีคำกล่าวกับบิดาอย่างไรแม้ทราบแน่แก่ใจว่าไม่ใช่คนร้ายกลับต้องทนดูท่านถูกประหารตำตาจะให้ข้าทนทานรับได้อย่างไร ท่านกล่าว แต่ไม่ว่านางเร่งรัดอย่างไรซันผิงยังคงไม่มีคำพูดจะกล่าวสร้างความผิดหวังเสียใจแก่ซินเมียนเจินจนโยนขลุ่ยไม้ที่ถือติดมือมาทิ้งแล้วหันกายหมายจากไป ซันผิงค่อยรำพึงรำพันว่าหากแม้น คลาก่อนบิดาไม่ฆ่าตัวตายในคุก มารดาไม่กระโดดน้ำตาย วันนี้คงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ เมียนเจินข้า ก็ไม่คิดกระทำเช่นนี้ ขอท่านอย่าได้ถือโทษโกรธเคือง ซินเมียนเจินพอฟังต้องร่ำไห้ออกมาถ่ายทอดบอกถ้อยคำเหล่านี้ต่อเปาบุ้นจิ้น เปาบุ้นจิ้นพอฟังเห็นว่าต้องมีเหตุผลก่อให้เกิดผลในวันนี้ ที่ปรึกษากงซุนแสดงความเห็นว่าบิดาของซันผิงเมื่อเคยต้องโทษอุกฉกรรจ์ ทางอำเภอหลิงห้วนคงมีบันทึกคดีทิ้งไว้ จึงอาสารุดไปสืบสาวราวเรื่องที่อำเภอหลิงห้วน ที่ปรึกษากงซุนเพิ่งจากไป จันเจ้าก็กลับมารายงานว่าฆาตกรร้ายปรากฏตัวที่โรงเตียมแต่ดำเนินแผนทำร้ายคนยามผู้หนึ่ง ชักนำเขาไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสร้างความเคลือบแคลงสงสัยแก่เปาบุ้นจิ้นไม่ทราบว่าฆาตกรร้ายต้องการหันเหความสนใจของจันเจ้าหรือกำลังดำเนินแผนอุบายหลอกล่อซ้ายจู่โจมขวา ยามนั้นจางหลงรีบรุดมารายงานว่าพ่อบ้านตระกูลซินถูกสังหารในห้องพักของซินเมียนเจินที่โรงเตี๊ยม ซินเมียนเจินที่อยู่ด้านข้างรับฟังจนทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นเคือง กลับไปยังห้องคุมขังของซันผิงอีกครั้ง นางเกลี้ยกล่อมซันผิงสารภาพความจริง ช่วยเหลือเปาบุ้นจิ้นจับตัวฆาตกรร้าย ซันผิงร้องโพล่งออกมาว่าเขาไม่อาจทำร้ายพี่ชายซินเมียนเจินค่อยทราบความจริงว่าฆาตกรร้ายเป็นพี่ชายฝาแฝดของซันผิง นางคิดไปรายงานต่อเปาบุ้นจิ้น แต่ซันผิงเรียกรั้งไว้ บอกว่าหากนางกระทำเช่นนี้เท่ากับให้ร้ายเขาประพฤติผิดคุณธรรม จึงเกลี้ยกล่อมนางปลดปล่อยเขาออกไป เขาจะดูแลนางไปชั่วชีวิตซินเมียนเจินถึงกับถูกคำดูแลนางไปชั่วชีวิตโยกคลอนจนจิตใจหวั่นไหว ขึ้นมา จวนเจ้าเมืองไคฟงพลันเกิดเหตุร้าย พนักงานกรมเมืองผู้หนึ่งถูกจับแขวนคออยู่ใต้คือห้อง บนทรวงอกผู้ตายปิดกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนข้อความ สวรรค์เอ็นเอียงฟ้าไม่เที่ยงธรรม คนต้องตกตายคืนขึ้น15ค่ำ ยมบาลเรียกหา ไม่ต้องถามก็ทราบได้ นี่เป็นฝีมือของฆาตกรร้าย ที่เป็นพี่ชายฝาแฝดของซันผิง สร้างความพิโรธเดือดดาลแก่เปาบุ้นจิ้นอย่างยิ่ง ลั่นปากว่าค่ำคืนขึ้น15ค่ำจะต้องจับตัวฆาตกรร้ายให้จงได้ค่ำคืนขึ้น15ค่ำจันเจ้าจัดมือเกาทันซุ่มซ่อนบนหลังคาวางกำลังมือดีอยู่รอบศาลไคฟงประจวบกับที่ปรึกษากงซุนกลับจากการไปหาข้อมูลที่อำเภอหลิงห้วนพอทราบว่าฆาตกรร้ายส่งสารมาว่าคืนนี้จะลอบสังหารเปาบุ้นจิ้นจึงวางแผนแยบคายประการหนึ่งขึ้น ขณะเดียวกันแฝดพี่ซันเจิ้นเตรียมออกปฏิบัติการ ก่อนออกเดินทางฝากรองเท้าฟางแก่นางโจรเซี่ยวซี นัดพบกับนางใหม่ที่อำเภอเสียนผิงในอีก10 วันให้หลัง ยามเที่ยงคืนศาลไคฟงกลับจุดโคมไฟสว่างไสว เปาบุ้นจิ้นเปิดศาลสืบคดีรายหนึ่ง มีคนผู้หนึ่งอ้างตัวเป็นซินหงยวนเดินทางมาขอมอบตัวสู้คดีเก่าเมื่อ10 ปีก่อนซินหงยวนให้การว่าเมื่อ10 ปีก่อนเขาเป็นนายอำเภอเมืองหลิงห้วนตอนนั้นมีเศรษฐีผู้หนึ่งถูกสังหารทรัพย์สินมีค่าถูกกวาดไปหมดสิ้นตอนนั้นเขาเพิ่งรับตำแหน่งต้องการสร้างผลงาน ประจวบกับมีคนมาแจ้งความว่าค่ำคืนเกิดเหตุพบเห็นบัณฑิตชื่อขันลี่ที่อยู่ข้างเคียงหอบหิ้วถุงใบใหญ่ออกจากบ้านผู้ตายเขาจึงส่งคนไปค้นบ้านตระกูลซัน ก็ค้นพบกำไลของผู้ตายคู่หนึ่ง ภายใต้พยานหลักฐานมัดแน่นหนา จึงตัดสินประหารชีวิตซันลี่ค่ำคืนนั้นภรรยาของซันลี่นำบุตรชายวัย10 ขวบมาร้องขอชีวิตให้แก่สามีแต่ซินหงยวนไม่ยอมลดหย่อนผ่อนโทษทันใดผู้คุมคุกมารายงานว่าซันลี่ฆ่าตัวตายในคุกซินหงยวนเห็นภรรยาของซันลี่เศร้าเสียใจจึงบอกให้กลับบ้านไปก่อนมีคาดเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนพบรองเท้าของนางตกอยู่ที่ริมน้ำแสดงว่านางกระโดดแม่น้ำฆ่าตัวตายเหตุการณ์เรื่องนี้สร้างความทุกข์ใจแก่ซินหงยวนตลอดมา ไม่อาจนอนตาหลับได้ เมื่อเดือนก่อนยังถูกศัตรูมาตามรังควาน ทำร้ายเข้าแทบวางวาย เขาจึงแซงออกข่าวว่าตายแล้ว ซ่อนตัวรักษาบาดเจ็บ แต่ยังอกสั่นขวัญแขวนไม่คลายจึงตัดสินใจมาสารภาพผิด ยังดีกว่าถูกสังหารอย่างอนาถท่านใดในพนักงานกรมเมืองที่อารักขาอยู่ชั้นนอกของศาลบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งตวาดคำสินหงยวน เจ้าคนโฉดชั่วยังไม่ตายหรือพร้อมกับปรากฏพนักงานกรมเมืองผู้หนึ่งถลันออกจากขบวนกลับเป็นแฝดพี่สันเจิ้น ที่แท้สันเจิ้นลอบเข้าศาลไคฟงกลางวิกาล ทำร้ายพนักงานกรมเมืองผู้หนึ่งสวมรอยปะปนอยู่ในกลุ่มพนักงานจึงได้ยินคำให้การของซินหงยวนดังนั้นแสดงตนออกมาชักดาบทำร้ายพนักงานที่อยู่ข้างเคียงสองนายลอยตัวคุมดาบเข้าหาซินหงยวนนั้นที่ปรึกษากงสุลที่อยู่ด้านข้างกายเปาบุญจิ้น พลันซัดกระบี่ให้แก่ซินหงยวน ซินหงยวนรับกระบี่ชักกระบี่ทะยานขึ้นรับหน้า ดาบกระบี่ปะทะกันกลางอากาศ ซินหงยวนใช้ออกอีกกระบี่ก็ฟันหมวกของพนักงานกรมเมืองที่ซันเจิ้นสวมใส่อยู่หลุดกระเซ็นทั้งสองทิ้งตัวลงสู่พื้น ซินหงยวนเสือกกระบี่จ่อใส่ลำคอ ฝ่ายตรงข้าม ค่อยดึงหนวดปลอมบนใบหน้าออกมา ที่แท้เป็นจันเจ้านั่นเองจันเจ้ากล่าวขึ้นว่าซันเจิ้นที่แท้เป็นท่านซันเจิ้นยืนตัวแข็งทื่อกับที่ ขบกรามแล้วกล่าวว่าหากไม่ใช้ฝีมืออันสามานเช่นนี้พวกท่าน มิมีทางจับตัวข้าได้เปาบุ้นจิ้นที่หลังบัลลังก์กล่าวว่า สำหรับกับคนร้าย ข้าต้องใช้วิธีร้ายตอบ โดยเฉพาะกับคนอำมหิตเช่นเจ้านี่ไม่เห็นสามานอันใด ข้าหรืออำมหิตเปาบุ้นจิ้น ท่านสังหารคนน้อยกว่าข้าหรือไรยังมีจันเจ้าผู้ที่ตายใต้คมกระบี่ท่านยังมีน้อยหรือเมื่อเปรียบเทียบกันข้ายังห่างชั้นกว่าพวกท่านมากนักบังอาจ ข้ากับองคลักษ์จันทร์มีหน้าที่รักษากฎหมาย ข้าคนพาลเพื่อรักษาความสงบสุขส่วนรวมแต่เจ้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับทางการฆ่าทั้งคนชราผู้ไม่มีความผิดไหนเลยเปรียบเทียบกันได้ ผิดแล้ว ขุนนางโฉดหากปล่อยทิ้งไว้รังแต่ทำให้บ้านเมืองล่มสลายดังนั้นสิ่งที่ข้ากระทำคือความถูกต้องท่านประหารข้าถือว่าผิดมหันต์จันเจ้ารับฟังถึงตอนนี้ตวาดสอดขึ้นบังอาจกล่าววาจาสามหาวต่อหน้าใต้เท้าเพิ่มโทษอีกขั้นหนึ่งซันเจิ้นแค่นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่าเฮ้อเขาเป็นใต้เท้าของท่านไม่ใช่ใต้เท้าของข้าข้าซันเจิ้นถือตนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเปาบุ้นจิ้นแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า ถือตนเป็นใหญ่แม้แต่พี่น้องฝาแฝดที่ไม่แยแสสนใจหรือเจ้าก่อกรรมทำเข็นแต่ให้ซันผิงรับโทษแทนจนเขาแทบถูกประหารชีวิตเจ้ายังถือว่าตัวเองยิ่งใหญ่หรือซันเจิ้นตะลึงลานกับที่รำพึงว่าใช่ข้าผิดแล้ว คิดไม่ถึงน้องผิงถูกท่านคุมขังที่ศาลไคฟงกล่าวพลางคุกเข่าลงช้าๆจันเจ้าพลอยลดกระบี่ลงต่ำ หาคาดไม่ว่าซันเจิ้นตวัดดาบในมือขึ้น ปัดปลายกระบี่พ้นห่างลอยตัวหมายจู่โจมใส่เปาบุ้นจิ้นที่บัลลังก์พิพากษาจันเจ้ารีบถลันเข้าขวางหน้า ซันเจิ้นเห็นว่าไม่อาจประทุษร้ายจึงทะยานกายหลบหนีไป จันเจ้ายังคิดไล่ติดตามเปาบุ้นจิ้นชิงเรียกรั้งไว้บอกว่าที่ปรึกษากงซุนวางแผนแยบคายถึงเพียงนี้ยังถูกซันเจิ้นแหวกฝ่าวงล้อมไปได้ ดูจากสภาพการตอนแรกซันเจิ้นไม่ทราบว่าน้องฝาแฝดถูกคุมขังในศาลไคฟงตอนนี้เมื่อทราบแล้วมิสู้รอให้ซันเจิ้นมาปล้นคุกค่อยหาทางจับกุมจะได้ผลกว่าที่ปรึกษากงซุนแย้งว่าซันเจิ้นไม่ใช่คนโง่งมเมื่อทราบว่าเปาบุ้นจิ้นรู้ความจริงซันผิงจะไม่มีอันตรายต้องไม่พาตัวเองมาติดกับ ตรงกันข้ามซันผิงยอมตายแทนพี่ชายฝาแฝด เมื่อทราบว่าซันเจิ้นบุกศาลไคฟงสร้างความโกรธแค้นแก่เปาบุ้นจิ้น คงต้องร้อนใจยิ่งดังนั้นมิสู้ให้ซันผิงช่วยสืบหาซันเจิ้นให้เอง ซินเมียนเจิ้นหิ้วตะกร้าอาหารมาเยี่ยมซันผิงที่คุกไคฟงผู้คุมคุกแจ้งว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้วซินเมียนเจินอ้อนวอนว่าหลายวันนี้นางต้องจัดการงานศพพ่อบ้านตระกูลซินพรุ่งนี้ก็จะกลับอำเภอเสียนผิงจึงคิดร่ำลาซันผิงผู้คุมคุกค่อยอนุโลมให้ซินเมียนเจินเดินถึงหน้าประตูห้องคุมขังย่อร่างต่ำลงล้วงมีดสั้นเล่มหนึ่งจากในตะกร้ายื่นส่งลอดช่องประตูซี่กรงเข้ามา สันผิงใช้มือซ้ายรับมีดสั้นซุกซ่อนไว้ในแขนเสื้อจากนั้นก็ยกมือกุมท้องแซงร้องโอดโอยออกมาซินเมียนเจินร่ำร้องให้ผู้คุมคุกมาดูอาการผู้คุมคุกไม่ทันเฉลียวใจจึงไขกุญแจเปิดประตูห้องคุมขังออกแล้วมุดเข้าห้องคุมขังสันผิงพลันผุนผลันลุกขึ้นจ่อมีดสั้นที่คอหอยผู้คุมคุกบังคับให้ส่งดาบประจำตัวแก่ซินเมียนเจินซินเมียนเจินเงื้อดาบพร้อมฝักขึ้นกระแทกใส่ศีรษะผู้คุมคุกทำร้ายจนสิ้นสติไปที่แท้ซันผิงห่วงใยความปลอดภัยของแฝดพี่คิดแหกคุกออกไปส่งข่าวให้แฝดพี่ระมัดระวังตัว จึงขอความช่วยเหลือจากซินเมียนเจินหาทราบไม่ว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ ตกอยู่ในสายตาของจันเจ้าทั้งสิ้น ซันผิงอาศัยความมืดของรัตติกาลหลบหนีออกจากคุกไคฟงกลับพบเห็นคนผู้หนึ่งยืนอยู่เบื้องหน้าพอเพ่งตามองสร้างความยินดียิ่งคนผู้นั้นคือแฝดพี่ซันเจิ้นต้องร้องเรียกท่านพี่สวมกอดพี่ร่วมสายเลือดเอาไว้ซันเจิ้นกำลังคิดไปช่วยเหลือแฝดน้องออกจากคุก พอเห็นซันผิงหลบหนีออกมาได้ ย่อมยินดียิ่ง ชักชวนแฝดน้องหลบหนีออกจากเมืองไคฟงซันผิงบอกว่าเขายังมีสหายอีกคนหนึ่งซึ่งคอยช่วยเหลือเขาต้องไปหานางก่อนซันผิงชักนำแฝดพี่มาถึงบ้านหลังหนึ่งซันเจิ้นจึงถามถึงสหายของแฝดน้องซันผิงเหลียวหน้าไปร้องเรียกเมียนเจินซันเจิ้นรับฟังจนหน้าแปรเปลี่ยนไปถามขึ้นว่า ท่านเรียกหาผู้ใดซินเมียนเจินหรือเอ่ยถึงตอนนี้ได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติดังจากห้องด้านในจึงยกมือผลักใส่แฝดน้องไปยังหลังผ้าม่านมุมห้องขณะเดียวกันได้ยินเสียงร้องเรียกซันผิงซินเมียนเจินรีบรุดออกจากห้องด้านในปราดแรกที่พบหน้าซันเจิ้นยังเข้าใจว่าเป็นชายคนรักจึงเรียกหาซันผิงซันผิงก็รีบปรากฏกายออกจากหลังผ้าม่านซินเมียนเจินพลันแตกตื่นตะลึงลานอุทานว่าพวกท่านเป็นพี่น้องฝาแฝดหรือซันเจิ้นหน้าเคร่งเครียดเย็นชาเลื่อนมือแตะด้ามดาบสร้างความตื่นตระหนกแก่ซันผิงรีบยืนขวางหน้านางเอาไว้ร้องทัดทานว่าท่านพี่อย่าได้ฆ่านางนางเป็นสหายที่น้องเราเอ่ยถึงหรือท่านพี่คลากรข้าสลบสลายอยู่ในป่าเป็นครอบครัวของนางช่วยชีวิตของข้าไว้คืนนี้ก็ได้การช่วยเหลือจากนางข้าจึงหนีออกจากคุกได้ซันเจิ้นกล่าวเสียงเย็นชาว่าทราบหรือไม่ว่านางเป็นธิดาของซินหงยวนข้าทราบอย่างนั้นทราบหรือไม่ว่า ซินหงยวนเป็นใครเป็นผู้มีพระคุณซันเจิ้นพลันร้องดังๆว่าผิดแล้วมันเป็นศัตรูคู่แค้นตอนที่บิดาของพวกเราถูกคุมขังท่านนอนป่วยไม่สบายจึงไม่ทราบความจริงข้ายังไปศาลกับมารดาขออนุญาตซินหงยวนไปดูศพบิดาซึ่งฆ่าตัวตายอยู่ภายในคุกข้ายังเห็นมารดากระโดดน้ำตายกับตาดังนั้นข้าทราบดีขณะที่เด็กชายอื่นอยู่พร้อมหน้าบิดามารดามีครอบครัวที่อบอุ่นข้ากลับต้องถูกเตียวลิ้วเคี่ยนตีเคี่ยวกรำส่วนท่านก็ต้องระเหเร่ร่อนอดอยากยากไร้ขณะที่เด็กชายอื่นได้เล่าเรียนหนังสือเที่ยวเล่นสนุกสนานข้าต้องฝึกวิธีฆ่าคนนอนหลับฝันร้ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยสภาพเหงื่อโทรมกายส่วนท่านเที่ยวออกตามหาข้าไม่ทราบรับความลำบากมากน้อยเท่าใดอย่างนั้นท่านยินยอมหรือท่านไม่แค้นได้หรือทราบหรือไม่ว่าทั้งหมดนี้สืบเนื่องจากผู้ใดสืบเนื่องจากบิดาของนางซินหงยวนตอนนี้ท่านกลับเคารพศัตรูเป็นผู้มีพระคุณหากไม่ใช่ซินหงยวนตัดสินคดีผิดปรักปรำคนดีเราสองพี่น้องไหนเลยมีสภาพเช่นทุกวันนี้ผู้ที่ผลักท่านลงในกองไฟแผดเผาจนมอดไหม้จากนั้นค่อยฉุดท่านขึ้นมาเหลือแต่ซากร่างที่ยังมีลมหายใจเช่นนี้นับเป็นบุญคุณหรือซินหงยวนมีพระคุณต่อท่านในที่ใดซินเมียนเจินร้องสอดขึ้นไม่ท่านกล่าวเหลวไหลบิดาเป็นคนดีซันเจิ้นสวนคำขึ้นว่าต้องการสร้างแต่ละผลงานเห็นชีวิตสามัญชนเป็นสิ่งไร้ค่านับเป็นคนดีหรือซินเมียนเจินตายเสียเถอะพลางก็ตวัดดาบขึ้นซันผิงรีบผลักร่างของนางไปอีกทางหนึ่งร้องขึ้นว่าอย่าได้ลงมือท่านพี่มาดว่าซินหงยวนก่อกรรมไว้เขาก็ชดใช้กรรมชีวิตแล้ววิงวอนท่านปลดปล่อยเมียนเจินไปอย่าได้ฆ่าคนอีกเลยกล่าวพลางก็คุกเข่าลงยกมือกอดขาพี่แฝดไว้กล่าวเกลี้ยกล่อมว่าจะอย่างไรท่านล้างแค้นแล้วพวกเราไปเสาะหาสถานที่อันเงียบสงบพักอาศัยตัดขาดจากโลกภายนอกดีหรือไม่ซันเจิ้นสะบัดหน้าไปอีกทางหนึ่งซินเมียนเจินเห็นฆาตกรที่สังหารบิดานางหันหลังให้แก่นางจึงบังเกิดความคิดแก้แค้นชักมีดสั้นที่พกติดตัวไว้ออกมาถือมีดสั้นด้วยสองมือโถมแทงใส่ซันเจิ้นจากทางด้านหลังซันเจิ้นไม่ทันระวังมีดจึงปักใส่กลางหลังของเขาแต่ซันเจิ้นยังสะบัดฝ่ามือกลับหลังฟาดซันเมียนเจินล้มหงายลงขณะจะลงมือซ้ำเติมซันผิงโถมเข้ามาบดบังอยู่เบื้องหน้านางร่ำร้องไปว่าท่านพี่ เลิกฆ่าคนเถอะอย่าได้ฆ่านางอีกเลยได้หรือไม่ซันเจิ้นขบกรามกรอดกล่าวด้วยความข้างแค้นในใจว่าน้องรักท่านเห็นตำตาว่านางคิดทำร้ายข้ายังปกป้องนางอีกขาดคำก็หมุนตัวออกจากห้องทั้งที่มีดสั้นยังปักคาอยู่กลางหลังซันผิงส่งเสียงเรียกหาพี่แฝดแต่ซันเจิ้นจากไปโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาซันผิงก้มศีรษะลงค่อยพบว่าซินเมียนเจินถูกพี่แฝดทำร้ายสิ้นสติไปแล้วซันผิงโอบอุ้มนางขึ้นเตียงเช็ดคราบโลหิตที่มุมปากซินเมียนเจินผลจากการตรวจอาการพบว่านางถูกฝ่ามือพี่แฝดฟาดใส่หัวไหล่จึงรวบรวมหาสมุนไพรมาบดตำจากนั้นเลิกปกเสื้อซินเมียนเจินพอกยาลงบนหัวไหล่ นาง